สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ พ้อกันเช้านี้ครับ มาจัดสถานที่ห้องประชุมครับ มาจัดสถานที่ประชุมครับผม แต่ว่าเจออสรพิษครับ ตัวเล็กแต่เจ็บปวดรวดร้าวครับ เวลาเจอเพิ่นต่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ใส่เบิ่งครับ ใส่เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ สกอร์เปียนน้อยครับ ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นแมงงอดครับ นี่ครับ แมงงอดอันนี้นะ ถืกต่อย ถืกเพิ่นเสียบเข้าไปนี่ครับ นี่ครับ พิษในหางเพิ่นนี่ครับ นี่ในหางเพิ่นนี่ ในหางจะงอเพิ่นนะครับ ถ้าถืกเสียบเข้าไปนี่ โอ้ เจ็บปวดรวดร้าว ปวดขนาดนี้ครับ นี่ครับ นี่คือแมงงอดครับ แต่ถ้าตัวสีดำกล้ามใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ นะ บ้านผมเอิ้นแมงเม่าครับ อันนี้แมงงอดครับ อันนี้แมงงอด แมงงอดนี่สิอยู่ตามที่ร่มครับ ตามเสื้อผ้าหน้าแพร ตู้ ตามตู้ ตามเตียงที่หลับที่นอน นี่ครับ ตามฝาเฮือน นี่ครับ อันนี้คือแมงงอดครับ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ๆ สีดำๆ มันสิอยู่ตามดิน ตามโขดหิน ตามหลืบไม้ครับ นะครับ ตามฮูนะครับ มันคือตัวใหญ่ อันนั้นคือแมงเม่าครับ สกอร์เปียน นี่ตัวนี้น้อยนี่ แมงงอด อันนี้ครับ แมงงอด บ่ได้สมเพิ่นน้อยเด้อครับ พิษเพิ่นนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวแท้นี่ครับ ไปแล้ว เอา ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว มื้อนี้พามาฮู้จักครับ อสรพิษตัวเล็กแต่มีพิษรุนแรงครับ ครับ แมงงอดครับ นี่ครับ สกอร์เปียนน้อย <laughs> กำลังเดินทางครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ครับผม ระวังอย่า เวลาเด็กน้อยเล่นตามพื้นตามซานนั่น อยู่คนเดียว ระวังมันเห็นมันขบเลยครับ อันตรายครับ เจ็บปวดรวดร้าวแท้ๆ นี่ครับ วันนี้พามาให้รู้จักแมงงอดครับผม สกอร์เปียนน้อย นี่